สวัสดีครับทุกคนครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว นะครับ อีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับ อิ๊กคิว จะพามารับชมรถจัดโปรโมชั่นพิเศษอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะได้เป็นรถเก๋งอีโก้คาร์นะครับ เป็นรถต้องบอกว่า rare item เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า <coughs> ป้ายแดงเนี่ยรุ่นนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ Nissan March นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1.2e นะครับ ปี 2021 เลยนะครับผม เนี่ยดูจากสภาพนะครับ สีดำนะครับคันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้มีจุดเด่นเลยนะครับ อยู่ที่เลขไมล์นะครับ แล้วก็สภาพโดยรวมทั้งภายนอกภายในต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ก็เลขไมล์เดี๋ยวบอกคร่าวๆก่อนก็ได้ครับ 8,000 กิโลเพียงเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยว อิ๊กคิว จะพารับชมภายในอีกทีนึงนะครับ รถคันนี้ครับยังว่างอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหาอยู่นะครับ เป็นรถอีโก้คาร์ rare item นะครับตัวนี้แล้วก็ได้สภาพน้องป้ายแดงนะครับ ก็แนะนำมาชมรถคันนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว อิ๊กคิว นะครับจะพารับชมรถนะครับ ตามมาเลยครับ เนี่ยครับก็ได้เป็นสีดำนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าน้องป้ายแดงจริงๆครับ สภาพเนี่ยครับดูครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยนะครับ หลอดไฟใหม่มากนะครับ จัดว่าแบบน้องป้ายแดงจริงๆนะครับเนี่ยสภาพสีสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ กระจังหน้านะครับ สวยงามเป็นโครเมียมนะครับ มีโลโก้นิสสันนะครับ ตรงอันนี้เป็นรังผึ้งนะครับมีไฟเปิดตอนกลางวันด้วยนะครับเนี่ยครับเวลาเนี่ยครับเปิดตอนกลางวันมันจะมีไฟสีขาวๆนี่ครับเป็นไฟ daytime นะครับ ทั้งสองข้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวคิวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนช่วงท้ายๆคลิปแล้วกันนะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยครับสวยงามนะครับดูครับน่ารักสวยงามมากครับรถคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของล้อนะครับล้อเนี่ยต้องเป็นล้อเดิมเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับ บริษัทขายตามสภาพเดิมๆที่มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าที่ต้องการเอาไปแต่งไปอะไรอย่างนี้ก็สามารถถอดล้อเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็คือสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็ได้เป็นยางเนี่ยครับแม็กซิสครับผม เบอร์ยางก็ 165/70 R14 นะครับ เป็นล้อกระทะฝาครอบขอบ 14 นะครับ ปี 20 แต่สภาพยางต้องบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เลขไมล์แค่ 8,000 กว่าโลเพียงเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับมาดูที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวรถก็เรียบร้อยดีนะครับเนี่ยได้เป็นสีดำสภาพสีต้องบอกว่าสวยมากนะครับเนี่ยดูครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดรอยขูดนี่ครับ <coughs> สภาพสีสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ เนี่ยครับสภาพสวยงามน่ารักมากครับ มาดูที่ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวรถก็เรียบร้อยดีนะครับนี่ครับ สภาพ สีนะครับหลอดไฟนะครับสวยงามนะครับเนี่ยเป็นเม็ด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 นะครับไฟท้ายอย่างนี้นะครับ LED นะครับ เดี๋ยวเปิดดูรายละเอียดภายในนะครับตรง นี่ครับเดี๋ยวเราเปิดล็อกรถ นี่ครับเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย สภาพนะครับ ดูความสวยเดิมของ รายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยครับพวกหัวน็อตอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับอาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับจอดตากฝนนะครับผมฝนตกนะครับช่วงนี้ นะครับแต่ความเดิมสวยยังอยู่ครบเลยนะครับ นะครับ นี่ครับมีจุดแต้มตรงหัวน็อต ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราดูยางอะไหล่นะครับข้างล่าง โอ้อยู่ครบเลยนะครับดูครับ ทั้งแม่แรงเครื่องมือช่างนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับ เนี่ย รายละเอียดด้านท้ายเนี่ยเดิมๆมากครับมียาแนวนะครับนี่ยาแนวที่ ป้ายมาจากโรงงานนะครับเป็นรายละเอียดจากโรงงานเดิมๆเนี่ยครับ โอ้โหคันนี้เดิมมากเลยนะครับผม เนี่ยครับมีอาร์คมีอะไรครบครับตรงนี้ ก็โอเคเลยนะครับเรียบร้อยดีนะครับด้านท้ายนี่ครับหัวน็อตไม่มีขยับครับยังมีจุดแต้ม หัวน็อต นะครับตรงนี้ก็ได้เป็นสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีไฟเบรกนะครับสีแดงนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ นะครับสปอยเลอร์นะครับสวยงามนะครับผมนี่ครับมาดูที่ด้านข้างฝั่งนี้บ้างครับก็เรียบร้อยดีครับนี่ ยังไม่เห็นตำหนิของรถคันนี้เลยนะครับ สีเดิมๆสวยมากนะครับจากโรงงานเลยนะครับ ปี 2021 Nissan March ครับคันสีดำ รถเล็กกระทัดรัดนะครับผมรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับใครที่มองหาอยู่รีบเลยนะครับเหลือคัน อิ๊กคิวพารับชมภายในนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเนี่ยครับรีโมทนะครับได้เป็นกุญแจแบบรีโมทเลยนะครับผมเนี่ยครับสามารถ ปลดล็อกนะครับล็อกรถนะครับนี่ครับปลดล็อก เปิดเลยครับอึ๊บ นี่มาดูภายในกันครับ โอ้โหบอกว่าต้องบอกว่าแบบใหม่จริงๆนะครับ รถคันนี้ครับตามสภาพเลขไมล์เลยครับดูแผงประตูฝั่งคนขับครับ โอ้โหไม่มีริ้วรอยการใช้งานใดๆเลยนะครับดูครับ ต้องบอกว่าสภาพใหม่จริงๆรถคันนี้นะครับ ใครต้องการน้องป้ายแดงที่เป็นรถ Nissan March เนี่ย ให้มาชมคันนี้เลยนะครับเพราะว่าป้ายแดงไม่มีขายแล้วนะครับ ใครต้องการ กลิ่นความใหม่ความป้ายแดงเนี่ยครับ ดูที่คาดเข็มขัด belt เนี่ยยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยเนี่ยครับ ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับ โอ้โหความสดใหม่ครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับเบาะผ้ามีลวดลายตรงกลางนะครับ เนี่ยครับคนขับ สภาพเบาะยังบอกต้องบอกว่าตึงสวยงามนะครับผ่านการใช้งานมาน้อยอันนี้อาจจะมอมแมมนะครับมีลูกค้ามานั่งมา test อะไรอย่างนี้ครับ ก็โอเคเรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เครื่องเสียงนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับฟัง FM นะครับ AM นะครับ แล้วก็ CD MP3 ได้นะครับเสียบแผ่นเข้าไปเลยนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ EQ เปิด FM ไว้ นี่ครับ โอเคครับเครื่องเสียง ระบบแอร์ก็เรียบร้อยดีครับนี่พัดลมแอร์นะครับเป็นแบบหมุนนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะครับมีฮีตเตอร์ด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นแอร์ร้อนนะครับ ตรงนี้ก็ปรับ ความถ่ายเทของแอร์นะครับแล้วแต่ ความชอบนะครับ ถ้าปรับตรงนี้ก็จะแอร์ลงข้างล่างด้วยลงข้างหัวด้วยข้างบนนะครับ ครับทุกอย่างโอเคเลยนะครับ เกียร์นะครับก็ได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับเนี่ยครับเป็นเกียร์ออโต้เลย นะครับก็เป็นเกียร์แถวตรงมานะครับเกียร์ออโต้ครับเรียบร้อยดีครับรถคันนี้นะครับอ๋อนี่ครับปุ่ม USB นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ AUX นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับตรงนี้นะครับ โอเคมาดูในส่วนของเลขไมล์ครับนี่ครับรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเลขไมล์น้อยจริงๆนะครับ ใช้งานไปแล้วนะครับ 8,275 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เลขไมล์เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าทางบริษัทเรานะครับ ก่อนนำมาจำหน่ายนะครับมีการตรวจเช็คอย่างละเอียดมานะครับเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ ก็ลูกค้าซื้อไปครับได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเลขไมล์เพียง 8,275 กิโลเพียงเท่านั้นนะครับ โอ้โหต้องบอกว่านี่มันน้องป้ายแดงจริงๆนะครับก็ลูกค้าซื้อไปต่อรถคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆนะครับ ได้เลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ นี่ครับเบาะด้านตอนหลังเบาะข้างหลังก็เรียบร้อยดีนะครับ สภาพต้องบอกว่าใหม่กริปนะครับใหม่กริปเลยสวยงามนะครับ นี่ครับลวดลายเบาะอะไรต่างๆนะครับพรมเป็นพรมกระดุมนะครับเข้ารูปทั้ง หน้าทั้งหลังนะครับคือรถคันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถไว้อยู่นี่ครับภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ดูนะครับพวก เพดานพวกอะไรเงี้ยครับไม่มีรอยสกปรกอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับสิ่งที่ผมชอบมากคือยังมีความป้ายแดงเนี่ยครับ ขนาดตรงคาด belt เนี่ยยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับ คือต้องบอกว่ามันใหม่จริงๆนะครับรถคันนี้ ใครได้ไปนะครับเท่ากับว่าซื้อรถป้ายแดงเลยนะครับ โอ้โหนะครับอ่ะรีบมาดูเลยนะครับรถคันนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว EQ พามารับชมที่ห้องเครื่องบ้างนะครับเนี่ยครับห้องเครื่องก็ได้เครื่องเดิมๆนะครับเครื่อง 1,200 นะครับเป็นอีโก้คาร์นะครับก็มาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยครับแผ่นเพจนะครับ จาก Nissan Motor Thailand เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับนี่ เลขแชสซีนะครับสามารถนำไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ เนี่ยครับรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะครับเนี่ยครับ อยู่เดิมครบนะครับหัวน็อตนะครับเนี่ยครับสวยงามนะครับ ดูครับราย ละเอียดเดิมๆเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะครับ ดูฝากระโปรงนะครับนี่มีตัวเลขน็อตไม่ขยับสักตัวนะครับ นี่ครับป้ายมอกนะครับผม สติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับอยู่เดิมครบเลยนะครับทุกอย่างนะครับ นี่ครับ คานหน้าเดิมๆนะครับโอ้โหรถคันนี้จัดว่าสวยจริงๆนะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่มองหารถอีโคคาร์ใช้งานอยู่นะครับก็รีบมาดูเลยนะครับรถคันนี้ก็สรุปนะครับลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปนะครับก็ได้เป็น Nissan March นะครับเป็นเครื่อง 1.2 รุ่น E นะครับปี 2021 เลยนะครับ เดี๋ยว EQ นะครับขออนุญาตแจ้งราคาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับปกตินะครับรถคันนี้บริษัทเนี่ยตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่ซื้อรถตอนนี้นะครับทางบริษัทนะครับปรับราคาพิเศษให้เลยนะครับ ที่ 333,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับสามารถฟรีดาวน์0 บาทนะครับผ่อนยาวสุด 84 เดือนนะครับจะตกงวดละประมาณ 5,500 นะครับ ตลอดสัญญานะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับรีบมาชมรถจริงนะครับได้เลยนะครับที่โชว์รูม BMW นะครับสาขาอุบลราชธานีนะครับเนี่ยของเราอยู่ใน Millennium Auto นะครับก็ เป็นบริษัทที่ เป็นภายใต้แบรนด์ของ ในเครือเดียวกันนะครับของรถยนต์มือสองของเราคือ Master Certified Used Car นะครับ ลูกค้าที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับต้องการซื้อขายออนไลน์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็สามารถทำเรื่องฝากเซ็นสัญญานะครับให้ EQ ประสานไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาที่บ้านได้เลยนะครับเมื่อสัญญาผ่านก็สามารถ มารับรถจริงได้เลยนะครับที่โชว์รูมนะครับหรือถ้าลูกค้ามีความประสงค์นะครับอยากให้ EQ นะครับขับไปส่งก็สามารถให้ EQ ไปส่งได้นะครับ โอเคนะครับผมก็เหมือนเดิมครับทางบริษัทเรานะครับมีการการันตีคุณภาพตัวรถให้เลยนะครับก็คือ1นะครับเลขไมล์แท้นะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์เพียง 8,000 กิโลนะครับ2นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ3นะครับรถไม่จมน้ำนะครับ3อย่างนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับผมทางบริษัทเรานะครับการันตีคุณภาพตัวรถให้เลยนะครับ แล้วก็นะครับทางบริษัทเรามีการตรวจเช็คมาตรฐานนะครับ 210 จุดนะครับ 112 รายการนะครับ จาก MMS Boss Service นะครับ ก็ ทุกคันนะครับก่อนส่งมอบเราจะให้ช่างชำนาญการของเรานะครับ ตรวจเช็ค 112 รายการนะครับ อย่างละเอียดนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ รับรองได้นะครับ ลูกค้าซื้อไปครับ ได้รถดีมาตรฐานโชว์รูมนะครับ ไม่มีได้ซ่อมแน่นอนนะครับผมทางบริษัทเรานะครับยังมีบริการหลังการขายนะครับ หลังจากลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ อิ๊กคิว จะ แถมคูปองแพ็กเกจนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลยนะครับ ก็ ลูกค้านะครับสามารถนำรถกลับมาใช้บริการได้นะครับ หลังจากผ่านไปแล้ว 30 วันนะครับ ก็นำคูปองตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่โชว์รูมนะครับ ฟรีเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Nissan March นะครับ 1.2e ปี 2021 นะครับ ต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปีนะครับ ปี 21 ยังถือว่าใหม่มากนะครับ เลขไมล์นะครับ 8,000 กว่าโลนะครับ แล้วก็ค่างวดเบาๆนะครับ ฟรีดาวน์ค่างวด 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ กับรถคันนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ สวยจริง ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลา อิ๊กคิว รีวิวคลิปใหม่นะครับ ก็จะไม่พลาด ในการดูคลิปใหม่นะครับ ก็จะได้รับชมได้ทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ และให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ